มือพิณในดวงใจทองเบสทับถนนมีใครบ้าง ระหว่างทองเบ้นทับถนนและโอชินทับถนน
ทองเบนครับ
ระหว่างทองเบ้นทับถนนกับอาจารย์ทองวิทย์ทับถนน ทองเบสชอบใคร
ทองเบนครับ
ระหว่างทองเบ้นกับอาจารย์ทองมาร์ททับถนน
ทองเบน อ๋อ โอ้เก่งทั้งกันทั้งเก่งทั้งกันทั้งสองครับ แต่ว่า ยกนี้ต้องยกให้ทองมาดครับ
ระหว่างอาจารย์ทองมาร์ทกับอาจารย์อาคมทับถนน
โอ้ โอ้ ทองมากับอาจารย์อาคมบ่ครับก็ อาจารย์อาคมยกเป็นระดับ อันปรมาจารย์แล้วนะครับแต่ว่า
เออประมาณอาจารย์แล้ว
แต่ว่าก็ หมายถึงว่าในดวงใจก็ที่อยู่กินกันมา แต่นนก็ขอเป็นทองมาดครับ
อาจารย์ทองมาร์ททับถนนกับอาจารย์ธรรมรงค์ทับถนน
โอ้ พี่อาร์มธรรมรงค์ยางพึกกับทองมาดโอ้คือตัดสินใจลำบากเลยเนาะ สุดยอดทั้งกันทั้งสองครับแต่ว่าก็ยังเลือกทองมาดอยู่ครับ
ระหว่างอาจารย์ทองมาร์ททับถนนกับอาจารย์เนตรทับถนน
โอ้อาจารย์เนสสายัน เลือกเป็นทองมาดครับ
ระหว่างอาจารย์ทองมาร์ทกับน้องโบทับถนน
อ๋อ
ลาโบ
น้องลาโบเก่งแบบทางข้างผู้หญิงนะครับแล้วก็
อ่า
ทองมาดก็ยังเป็นแบบเป็นคู่พิณแล้วยังเลือกทองมาดอยู่ครับ
อืม โอเค แล้วระหว่างอาจารย์ทองมัดทับถนนกับน้องทองโด่งทับถนนชอบใคร
โอ้ สาวทองมาดครับทองโดงเนาะ ทองโดงนี่ก็เก่งทองเป็น FC เลยเด้
อืม
อันนี้เดี๋ยวเลือกทองโดงกันเลยครับโอ้
<laughs> โอ้อาจารย์ทองมัดหลวงเว้ย ระหว่างทองโด่งทับถนนกับพ่อทองใสทับถนนเลือกใคร้
โอ อันนี้คนละเกณฑ์แล้วครับอันนี้ต้องเลือกพ่อทองใสครับ
อ้าวแล้วพ่อทองใสถนนกับทองเบสทับถนนคุณจะเลือกใคร
โอ้ อันนี้ไม่ต้องเลือกเยอะเลยครับอันนี้ก็ต้องเลือกพ่อทองใสอยู่แล้วครับผ้ม
โอ สรุปแล้วพ่อทองใสชนะเลิศนะคะพี่น้อง
แม่นครับผมพ่อทองใสเป็นครูพิณปรมาจารย์ด้านพิณสองสายนะครับผมพี่น้อง
อืม เป็นบรมครูเลย
เป็นบรมครู ทองเบียดบ่สามารถเทียบเทียมได้ครับผมพี่น้อง
อ่า
ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ